งั้นเราเลือกก่อนเลย สิบสาม ห้าสี อันนี้รอบนี้ใครใช้
ผม
รอบที่แล้วของแฟนเอาอะไรไปนะ
สิบสามเหมือนกัน
เอาสิบสามไปไปตัวหนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับผม
เออ อันนี้วงเงินเหลือของเก่าทำวงเงินเพิ่มไปใหม่อีกอันหนึ่งเออ ก็ใช้ของเก่าเนี่ย ผ่อนเพิ่มเดือนละสองร้อยตัวตัวเก่านะ ตัวใหม่ก็พันหนึ่งก็เท่ากับว่าพันสอง
ครับ
แค่นั้น มาเลือกสีก่อนเลย
สีน้ำเงิน
ของเก่าใช้สีอะไร
เขียว
สีเขียวนะ อ่ารอบนี้เราจะใช้สีอะไร
สีน้ำเงิน
เอาสีฟ้านะ โอเค อ่ะแกะเลยครับ ไอของเก่าไอเครื่องเก่าเนี่ย ยังไม่เคยใช้ iPhone ใช่ไหม
ยังครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะได้ทำ Apple ไอ ดี ให้ อันนี้ของเก่าใช้อะไรวะ vivo เหรอ
วีโว่
โอเค อันนี้มาจากไหนกัน
บางที
บางพีนะ โอเคครับ มาเปิดเครื่องก่อนสวัสดีครับ โอเค อันนี้อ่ะสีฟ้า เดี๋ยวพี่ติดฟิล์มให้ก่อนแล้วย้ายข้อมูลจากเครื่อง vivo ทำ Apple ไอ
ครับผม
ดี ให้ โอเคครับ เออบัตรประชาชนนะ เอออ่ะ ของพี่ พี่ทำอะไรเนาะ
ร้านเครื่อง
ล้างเครื่องทำไมอ่ะ
เอ่อมิจฉาชีพอะให้เราโหลดแอปโหลดอะไร
เขา
ของ
มิจฉาชีพของอะไรเนี่ย โดนอะไรมา
เอ่อพวกกรมที่ดิน
บอก
เขาบอกว่าไง
เอ่อบอกว่ามีเอกสารส่งไปที่
คือคือ
อ่าที่บ้านเก่า
เอา
ให้เซ็นเอกสารก็เลยบอกจะไปกรมที่ดินเองเขาบอกไม่เป็นไรเซ็นในหน้าจอนี้ได้เลย
เหรอ อ๋อเหรอ
ก็เลยเข้าไปในลิงก์ในอะไรของเขา add ไลน์ add อะไรกันเรียบร้อย
แล้ว แล้วพอ add ไลน์เสร็จ
ใช่
พี่จำไว้นะ ราชการไม่มีติดต่อทางไลน์ ไม่ไม่มีติดต่อทางไลน์ ไม่มีไลน์เนี่ยเลิกใช้ได้เลย คือไลน์เนี่ยเอาไว้คุยส่วนตัว ราชการไม่มีการทุกอย่างไม่มีการใช้ไลน์ไลน์เนี่ยตอนนี้ปลอมเยอะ แล้วก็มันเข้ามาแฮ็กจากไลน์ใช่ไหมเครื่องเก่าเนี่ยโดนโดนโดนไปเท่าไหร่เนี่ย
อ่าห้าพัน
ห้าพัน
แล้วก็จะเอาอีกธนาคารหนึ่งแต่ว่ายังเอาไม่ได้ไม่สำเร็จ
เพราะ
เพราะว่าแบบมีเพื่อนมาคุยมาอะไรเงี้ยก็ให้เขา add ไลน์ไงแล้วก็มันให้เข้าไปในโทรศัพท์
อ่าฮะแล้วเรากด
ให้ยอมรับอะไรในโทรศัพท์
อ่าฮะแล้วมันเข้าไปหนึ่งธนาคาร
ใช่
ได้ไปหนึ่งอันแล้ว
ใช่ได้ไปหนึ่งธนาคารห้าพัน
อ่าฮะแล้วอีก
และอีกธนาคารหนึ่งก็กำลังจะเข้าไปสมัครแอปอะไรให้เขาเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่สำเร็จ
อ๋อสมัครแอปด้วยเหรออ๋อเราคือเราไม่มีแอปใช่ไหม
ใช่ไม่มีแอปเขาพาสมัครเข้าในเครื่องในอะไร
อ่า ไม่เอะใจเลยเหรอ
ไม่ได้เอะใจเลยอะ
ทำไมอ่ะเข้าแอปธนาคารเรานี่ไม่เอะใจเลยเหรอ
ไม่ได้เอะใจเลยอะ
ไลน์จำไว้ไลน์ราชการไม่มีการติดต่อทางไลน์ครับ